สวัสดีค่ะ ฉันต้องการสูทค่ะ สำหรับผู้ชายสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบห้า
เรามีอยู่ชิ้นหนึ่งพอดีค่ะ ที่เหมาะสมรอสักครู่นะคะ
ได้ค่ะ
แหม นั่นแฟนเก่าเธอไม่ใช่หรอ มีปัญญามาซื้อร้านแบบนี้ด้วยเนี่ยเนาะ
เฉินเอ้ยอย่าคิดว่าได้อยู่กับคุณลู่แล้วจะมีชีวิตสบายนะ เพราะคนอย่างเธอไม่มีทางเข้าบ้านหลุยได้หรอกอย่าฝันไปเลย
เอ๊ะ ที่นี่เลี้ยงหมาด้วยเหรอคะ ทำไมถึงเห่าจัง
สวัสดีค่ะ ทั้งหมด หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทค่ะ
แพงจังเลย
ดูเหมือนว่าคุณหลุยจะไม่ได้ให้บัตรเครดิตเธอนะ หรือว่าเธอคิดจะเป็นคนจ่ายเองเหรอ การจ่ายเงินเองก็ต้องมีทุนทรัพย์นะ
เดี๋ยวฉันจ่ายให้เองอะ
เธอพูดว่าอะไรนะ
เอ้า
เธอมองฉันเป็นอากาศหรือไง
อย่าโกรธเลยจ้าเธอบอกว่าช่วงนี้ไม่สบายไม่ใช่หรอให้เฉินอยู่กับฉันคืนนึงอ่ะตอนคบกันก็จับมือกันสักหน่อยอ่ะหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทดูเหมือนทั้งเมืองใต้เธอน่าจะแพงที่สุดแล้วนะ
แน่นอนว่าฉันสะอาด เพราะว่าฉันดูแลรักษาตัวเอง แต่คนอย่างพวกเธอสองคนใครๆก็สามารถนอนด้วยได้ ใช่ไหม เธอบอกว่าไม่สบายไม่ใช่เหรอ หรือว่าจะเป็นโรคอะไรหรือเปล่านะ ไปตรวจสุขภาพหน่อยไหม ไม่ควรหลีกเลี่ยงการรักษานะ
ที่ทำตัวสูงส่งแบบนี้มันมีประโยชน์อะไร เธอคงคิดว่าอยากจะเปลี่ยนตัวเองเป็นคุณหนู แต่ถ้าซื้อไม่ไหวก็รีบไปซะ ฉันเห็นว่าคุณหลุยคงไม่จริงจังอะไรกับเธอมาก
เป็นงั้นจริงเหรอ